สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้เพื่อไปพัฒนาทักษะของตัวเองนำไปใช้ในเวลาว่างหรืองานอดิเรกรวมไปถึงอาจจะพัฒนาไปถึงประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
ถ้าหากจะถามว่ามีสูตรสำเร็จหรือเคล็ดลับที่ลับสุดยอดในการถ่ายภาพหรือเปล่า คำตอบคือไม่มีครับ เพราะการถ่ายภาพเปรียบเสมือนการถ่ายทอดงานศิลปะจากอิสระทางความคิดของจิตรกร รังสรรค์ความสุนทรีสู่สายตาผู้พบเห็น ภาพถ่ายก็เช่นกัน อยู่ที่ช่างภาพจะสื่ออะไรให้ใครมองอย่างไรก็สุดแล้วแต่ แต่ถ้าอยากได้เคล็ดลับในการถ่ายภาพเพื่อพัฒนาฝีมือแล้วก็เชิญทางนี้เลยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึง 10 เคล็ดลับในการถ่ายภาพนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับท่านมีประวัติความเป็นมาน่าสนใจทีเดียวนะครับรักและก็ชื่นชอบการถ่ายภาพมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับโดยได้รับแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นถ่ายภาพมาจากห้องภาพที่ตลาดร้อยปีสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับน่าสนใจมากทีเดียวนะครับรวมไปถึงผ่านประสบการณ์ทำงานจากบริษัทหลากหลายที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพและกล้องถ่ายภาพนะครับรวมไปถึงครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับในการเสด็จถวายงานถ่ายภาพนะครับทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนั่งอยู่ตรงนี้กับผมแล้วครับคุณสยามเอี่ยมพิชัยฤทธิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประวัติความเป็นมาของอาจารย์นี่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ครับครับ
รักการถ่ายภาพมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนี่เริ่มถ่ายภาพตั้งแต่กี่ขวบครับ
ตอน <coughs> ตั้งแต่10 ขวบฮะ
โอ้10 ขวบนี่เด็กมากเลยนะครับ
เพราะที่บ้านพี่สาวผมเนี่ยผมเรียนหนังสือที่ตลาดร้อยปีสามชุก จาก
อ๋อ
เราก็ไปอาศัยพี่สาวอยู่ที่ชื่อว่าห้องภาพศิลป์ธรรมชาติ
ครับ
นะแล้วก็ถ่ายรูปครูพักรักจำนะฮะ
อ๋อก็คือ
ถ่ายตั้งแต่นั้นมาเรื่อย
ตอนนั้นสมัยนั้นก็ไม่มีใครสอนเราเราก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆ
ก็ ดูพี่เขยพี่เขยเขาเป็นเจ้าของร้านถ่ายรูปแล้วเราก็เรียนรู้ไปโดยธรรมชาติ
พี่เคย อ๋อ ครับผม
ครับ
วันนี้ครับอาจารย์จะมาถ่ายทอดเคล็ดลับในการถ่ายภาพอาจารย์บอกมี10เคล็ดลับนี้รับรองถ่ายภาพดีแน่นอน
ก็ใช้ได้ฮะถ้าเรายึดถืออันนี้นะฮะหรือ
ใช้ได้ ครับ
คือการถ่ายภาพเนี่ยถ้าเราไม่มี แบบอย่างเหมือนนักกฎหมาย
ครับ
ต้องมีเบสิกเรื่องของกฎหมาย
ครับผม
การถ่ายภาพถ้าเรารู้เรื่องนี้สักหน่อยเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกครับ
ครับ
จะได้มีแนวทางนิดหนึ่ง
งั้นมาเริ่มต้นที่เคล็ดลับที่1กันเลยครับอาจารย์
ครับ
เคล็ดลับข้อแรกนี่คืออะไรครับ
ต้องรู้จักกล้องของท่าน
ต้องรู้จักกล้องของท่าน
ครับคือเวลาถ้าเรามีกล้องถ่ายรูปมาตัวหนึ่งเนี่ยนี่นะฮะ
ครับผม
เราจะเริ่มต้นยังไงดีนะฮะเราก็ต้องเรียนรู้ นะต้องเรียนรู้ว่าวิธีถือกล้องทำยังไง
อืม
เลือกจากเรียนรู้การถือกล้องแล้วเราต้องรู้จักวิธีการใช้กล้องด้วย
ครับ
แม้ฟังก์ชันต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยเราต้องเรียนรู้มัน
ครับ
เราก็ต้องมาอ่านหนังสือคู่มือ
ครับผม
นะขอให้อ่านหนังสือคู่มือ
ครับ
นะครับอย่างกล้องถ่ายรูปถือนี่เราควรจะถือยังไงถืออย่างนี้
ถ้าเป็น DSLR จะถือยังไงนะครับ
นะฮะ ครับถ้าเป็นกล้องแบบนี้เนื่องจากน้ำหนักกล้องเบาเราก็ควรจะถือยังไง
ครับ
และอีกประการหนึ่งท่านจำไว้เลยครับ ถ้าท่านกล้องใดนะฮะมีแฟลชในตัวนะครับ
ครับผม
มีแฟลชในตัวอย่างเนี้ยมีแฟลชในตัวอย่างเงี้ย
อืม
จำไว้เลยถ้าภาพเนี่ยคือเรากลัวนิ้วไปบังหน้ากล้องอันที่หนึ่ง
ครับ ครับผม
อันที่สองกลัวไปบังแสงแฟลช
ครับ
นะถ้ารูปแนวนอนก็เป็นอย่างนี้ถ้ารูปแนวตั้งมาไหลปุ๊บเนี่ยเราเอาด้านที่มีแฟลชเนี่ยอยู่ข้างบนไม่ควรเอาไว้ข้างล่าง
อ๋อเพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าถ้าไว้ข้างล่างแล้วมือต้องบังแสงแฟลชแน่ แฝงจะไปไม่ไกลถึงที่
อืม ครับ
เราต้องเอาไว้ข้างบนนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างให้ดู
ครับ ส่วนฟังก์ชันต่างๆในกล้องนี่ก็ต้องเรียนรู้
ต้องเรียนรู้ว่ามันมีโหมดต่างๆทีนี้กล้องหลายหลายยี่ห้อหลายแบบมีเมนูภาษาไทยด้วย
ต้องรู้จักปรับใช้ ครับ
นะก็จะขจัดปัญหาให้ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ
นี่เป็นเคล็ดลับข้อที่1นะครับคือต้องรู้จักกล้องของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
นะครับว่ามีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
นี่ข้อ2คืออะไรครับอาจารย์
ต้องเตรียมกล้องให้พร้อมอยู่เสมอครับ
หมายความว่ายังไงครับ
เหมือนตำรวจนะ ต้องพกปืนไว้พกปืนอย่างเดียวไม่พอต้องขึ้นนกไว้เลย
ครับ
safety ไว้
อา
เจอผู้ร้ายยิงปั้งได้
ก็หมายถึงแบบเราต้องพร้อม
ต้องพร้อมครับ
พอหยิบขึ้นมาเราถ่ายภาพได้เลย
เราก็ถ่ายได้เลยระหว่างที่เดินไปแล้วก็เตรียมพร้อมกล้องของเราไป
ครับ
สมมติว่าเราจะไปถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่นะกล้องเราต้องเปิด on ไว้เปิดสวิตช์
ครับผม
on ไว้
ครับ
นะครับเราขับรถไปก็กล้องวางไว้ข้างๆตัวเรา
อืม ครับ
นะครับบางทีอาจจะมีการเกิด ภาพ ที่มันที่เกิดขึ้นยาก
ครับผม
นะฮะ เนี่ยเราก็สามารถยกกล้องขึ้นมาถ่ายได้รูปได้เลย
ไม่เปลืองแบตเหรออาจารย์
กล้องเราเนี่ยถ้าไม่ทำงานติดต่อกันประมาณสัก 5-6 วินาทีมันจะตัดไฟเอง พอตัดไฟปุ๊บมันยัง
อือฮึ
standby อยู่
ครับ
พอแตะชัตเตอร์ปุ๊บถ่ายได้เลย เราต้องเตรียมพร้อมนะฮะกล้อง แบตเตอรี่ต้องพร้อม นะฮะอะไรต่างๆนะฮะ
ครับผม ครับผมเคล็ดลับข้อต่อไปครับอาจารย์คืออะไรครับ
ต้องถือกล้องให้นิ่งๆครับ
โอ้โฮอันนี้บางทีฝึกยากเหมือนกันนะอาจารย์
ครับหัว
กล้องตัวเล็กๆนี่มันก็ง่ายนะ
มันเบา
ครับ
มันเบาสังเกตดูคนที่ใช้กล้องเล็กๆถ่ายรูปไม่ค่อยได้ดีครับ
อืม
เพราะว่า น้ำหนักมันเบา
ครับ
น้ำหนักเบาเบาปุ๊บมันก็เวลาจะถ่ายปุ๊บกดชัตเตอร์ปุ๊บกล้องมันจะสั่น
อ๋อ
เขากล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยจึงมีระบบ VR Vibration Reduction
ครับ
คือลดการสั่นสะเทือน
ครับผม
มาให้เรานะครับก็ขอให้ใช้ที่มีระบบลดการสั่นสะเทือนได้
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราไป ที่มืดๆแสงน้อย
ครับ
เราจะถือให้นิ่งๆทำไงแล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือเราใช้ขาตั้งครับ
ครับผม
แต่นี่คนเราจะสะพายขาตั้งไปถ่ายรูปทุกรูปเป็นไปไม่ได้
นั่นสิครับ
แล้วเราก็ต้องถือให้นิ่งต้องรู้จักการถืออย่างนี้นะฮะถือเข้าไปหรือถ้ามีโต๊ะอย่างนี้ก็ต้องเอามือวางอย่างนี้เข้าไปแล้วถ่าย
อืมครับ
นะฮะ
อันนี้จะช่วยให้นิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
อย่างนี้ นิ่งขึ้นวิธีฝึกถือกล้องให้นิ่งเนี่ยครับ คุณไปหาไฟฉายเล็กๆมาอันหนึ่ง
ครับ
นะฮะมาติดลงบนกล้องไฟฉายเล็กๆติดบนนี้ นะฮะแล้วส่องไปที่กำแพงสีดำ
ครับ
กลางคืน
ครับผม
นะฮะแล้วก็เปิดไฟไว้แล้วก็กดชัตเตอร์แล้วดูไอ้แสงไฟฉายที่เป็น ไปสัมผัสกับผนังสีขาวหรือสีดำแล้วว่าเรากดแล้วมันยังสั่นอยู่หรือเปล่าถ้ามันสั่นแล้วก็แสดงว่าไม่นิ่ง
อือฮึ อ๋อ ไม่นิ่งใช่ไหมครับ
แต่ถ้ากดแล้วมันยังนิ่งอยู่ก็แสดงว่าใช้ได้อันนี้เป็นวิธีการฝึก
ง่ายๆ
ง่ายๆใช้ไฟฉาย
ครับ ครับผม
นะฮะติดไว้บนนี้นะฮะเอาหนังยางรัดหรือสกอตเทปติดอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ ต้องถือให้นิ่งๆถ้าถือนิ่งไม่ได้เนี่ยฮะวิธีถือก็ต้องถือให้นิ่งๆ
โอ้นิ่งมากเลยครับ
หรือใช้ขาตั้งไปเลย
ครับ
นะฮะต้องใช้ขาตั้งนี่ก็ใช้ขาตั้งสูงไปเลยนี่
ครับผม
นะครับนี่ใช้ขาตั้งสูงไปเลยอันนี้ใช้ขาตั้งใหญ่ นะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถ่ายพวกวิดีโออะไรแล้วเนี่ย
อะฮะ
ขาตั้งนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
เพราะว่าบางทีไม่นิ่งนะอาจารย์
มันไม่นิ่งแล้วมันจะสั่นแล้วดูแล้วเวียนศีรษะมาก
ครับผมครับอะไปถึงเคล็ดลับข้อต่อไปกันเลยครับ
นะฮะ ครับข้อที่4นะให้ตัวแบบมี action นะ
หมายความว่ายังไงครับ
นางแบบไม่ให้ยืนเคารพธงชาติ ตลอดเวลา
อ๋อไม่ใช่ยืนแข็งทื่ออย่างเดียวนะ
ต้องมี action เห็นไหมสองรูปนี้เปรียบเทียบเห็นไหม เคล็ดลับในการถ่ายภาพคนเนี่ยเขาบอกให้เกิดสรีรวิทยาทางโครงสร้างทรงสามเหลี่ยมเห็นไหมข้อศอกนี้เป็นโครงสร้างมันเห็นไหมให้มี
อันนี้ ครับ อ๋อ
action หน่อยอย่างเงี้ยดูแล้วมันจืด
ครับ
บางทีถ้าไปถ่ายลูกหลานนะน้องนุ่งเนี่ยให้กระโดดบ้างอะไรบ้าง
ครับ อ๋อมันจะได้ดูแบบมีชีวิตชีวาแบบอย่างงี้นะแบบภาพอย่างงี้
ใช่ครับให้มีชีวิตชีวาบ้างนะฮะ
ครับผม
หรืออย่างนี้ <laughs> นะฮะก็
อืมก็อาจจะเป็นภาพตลกๆน่ารักๆคือ action ของเขานะครับก็จะได้ภาพที่สวย
ให้มี action ครับ คือให้มีภาษาอังกฤษเขาเรียก make people busy
ครับ
คือทำให้มีกิจกรรมอะไรสักหน่อย
ครับผมครับ
นะครับ เอามือไปแตะไหล่อย่างเงี้ยเป็นแฟนกันเนี่ยคนรักกันเนี่ยแล้ว
อืม
ก็ดูภาพดีขึ้นหรือจะเป็นอย่างเงี้ยฮะไปเป็นโครงสร้างทรงสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับผม
เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้ขึ้นมานะฮะ
อ๋อใช่ นะครับดูดีครับ
ครับ
ครับทีนี้เคล็ดลับข้อต่อไปครับคืออะไรครับ
ครับ ให้ตัวเอกอยู่ในกฎ3ส่วน
กฎ3ส่วนคืออะไรครับอาจารย์
ครับกฎ3ส่วนนี้เขาบอกให้แบ่ง <coughs> ช่องมองภาพใน กล้องเนี่ยออกเป็น3ส่วนเป็นเขาเรียกว่าจุดตัด4จุดเป็น9ช่องตะแลง9ช่อง
ครับผม
ซึ่งผมจะพูดในบทต่อไปนิดนึง
อ๋อครับผม
นะฮะว่าจะใช้ไงบ้าง
อา
ตัวเอกในกฎ3อย่างเงี้ยแทนที่เราจะเอาตัวเอกไว้ตรงกลางภาพ
ครับ
นะฮะเราก็เอาไว้ที่มันเนี่ยริมๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะฮะหรือจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เราถ่ายรูปเราชอบเอาไว้ตรงกลางแต่นี้เราเอาตัวเอกคือใบหน้าของคน
ตรงกลาง
เนี่ยกำลังนั่งเขียนร่มอยู่เนี่ยก็เป็นตัวอยู่ในกฎ3ส่วนตรงนี้
อ๋อครับผม
นะครับ นะฮะหรืออย่างนี้
ก็เดี๋ยว
ตัวเอกของคนก็คือดวงตา
อืม
ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
ครับ
แล้วก็ดวงตาไว้ที่กฎ3ส่วนตรงนี้
ครับ
นะฮะ
ครับผม
ครับหรือเรือเงี้ยเห็นไหมฮะเรือลำนี้กันฮะจอดอยู่เนี่ยเมื่อก่อนนี้เราก็ชอบไว้ตรงกลาง
ก็เดี๋ยว
ลองเอาไว้มุมๆสักอันนึงแบบนี้
อืม ครับ
มันจะได้ดูมีเขาเรียกว่ามีเอกภาพ
ครับ
นะฮะดูแล้วมันไม่แย่งนำสายตานะฮะเราก็จะเห็นภาพอย่างนี้ขึ้นมา
ครับผม
หรือคนเดินนี่เหมือนกัน
โอ้อันนี้สวยนะครับอันนี้
นะฮะก็อยู่ในกฎ3ส่วนนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเราได้เคล็ดลับดีๆ5ข้อไปแล้วนะครับที่อาจารย์สยามนะครับฝากเราไว้เดี๋ยวเรากลับมาติดตามอีก5ข้อที่เหลือนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับจากอาจารย์สงครามโพวิไลมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามก่อนครับ
ว้าการ์ดเสียอีกแล้ว อาจารย์คะ แบบนี้กล้องจะเสียด้วยไหมคะ
ครับส่วนใหญ่นักถ่ายภาพส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกล้องเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์การถ่ายภาพ ผมเองก็เหมือนกับคนอื่นๆครับ ท่านเองก็อาจจะเหมือนกับคนอื่นๆครับที่มีปัญหา โดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้เราเป็นยุคของอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเป็นยุคของอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีระบบบวกลบ 0 0 1 1 1 1 0 0 เขาเรียกว่าเป็นระบบไฟฟ้าอิเล็กตรอนนะครับ แน่นอนครับ หลายท่านอาจจะเจอปัญหาสิ่งหนึ่ง ซึ่งไม่คาดคิดมาก่อนนั่นก็คือเรื่องของการ์ดครับนะฮะผมเองนั้นเวลาที่เราจะไปถ่ายภาพเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีการ์ด นะครับการ์ดมีหลายแบบมีหลายชนิด แต่ว่าถ้าเป็นกล้องใหญ่ๆเราก็ใช้การ์ดแบบนี้ครับนะครับที่เราเรียกว่า CF card นะครับก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องระวังเวลาใช้การ์ดก็คือพวก ช่องเหล่านี้แหละครับนะครับ เช่นมีฝุ่น มีละอองนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องเสียบการ์ดอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับ นี่ถามว่าถ้าการ์ดมีปัญหาเนี่ย จะทำให้กล้องเสียไหม มันมีได้2กรณีครับ กรณีที่1ถ้าท่านใส่ไปผิดด้าน แล้วก็ดันทุลังที่จะใส่เข้าไปนะครับ เช่นผมเปิดฝา card cover แล้วก็กด ตัวการ์ดออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าผมใส่อย่างนี้ถูกต้องครับ แต่ถ้าผมใส่กลับด้านโดยที่ไม่ได้ระวังมันใส่ไม่ได้ แต่หลายคนไม่รู้ เช่นเด็กๆเริ่มฝึกหัดใหม่ๆ หรือลูกหลานของท่าน ถอดออกมาแล้วเสียบผิด พยายามจะดันเข้าไปให้ได้ อย่างนี้นะครับ การ์ดก็เสีย กล้องก็เสีย ถ้าเสียตรงบริเวณที่ใส่ไอ port ของช่องการ์ดนี่นะครับ แน่นอนนะครับท่านก็ต้องไปซ่อมนะครับ แต่ว่าคำถามที่มีอยู่บ่อยๆว่าถ้าการ์ดเสียทำให้กล้องเสียไหม ถ้าการ์ดเสียโดยวิธีอื่นไม่ทำให้กล้องเสีย เช่นตก แตก นะครับ บิดงออย่างแรง หรือไปวางไว้ใกล้ความร้อน หรือไปทิ้งไว้ในรถที่มันร้อนจัดการ์ดเสียครับนะเมื่อการ์ดเสียอะไรจะเกิดขึ้นครับ มันก็ใส่เข้าไปไม่ได้ก็ได้ ถ้าใส่เข้าไปไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับ การ์ดเสียทำให้กล้องเสียไหมไม่เสียครับ นะครับ แต่ท่านต้องดูให้ดีว่าการ์ดที่มันใช้งานไม่ได้อย่าพยายามใส่เข้าไปนะครับ ท่านก็จะปลอดภัยจากการที่เปลี่ยนการ์ดใหม่ซะแล้วก็ค่อยเอามาใส่ที่กล้อง ก็จะทำให้ถ่ายภาพต่อไปได้อย่างสบายใจครับ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับถึง 10 เคล็ดลับในการถ่ายภาพเราได้ 5 เคล็ดลับไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันอีก 5 เคล็ดลับที่เหลือกันครับอาจารย์สยามครับต่อไปคืออะไรครับเคล็ดลับต่อไป
ครับ ข้อที่6นะฮะ
ครับผม
เขาเรียกว่าใช้หลัก3กถ่ายภาพทิวทัศน์ถ่ายภาพวิว
ถ่ายภาพวิวอะไรคือ3กครับอาจารย์
กที่1คือถ่ายเห็นใกล้
ใกล้
กลาง
กลาง
ไกล
3หลักแค่นี้
แค่นี้ถ่ายภาพวิวสวยถ่ายที่ไหนก็สวยเมื่อนั้น
เอาใกล้คือมันต้องถ่ายทั้งภาพ
ฮะอย่างนี้ฮะถ่าย
ทุก ยังไงครับ
นี่ใกล้ใกล้ถ่ายเห็นตรงนี้
อ๋อครับผม
กลางตรงนี้
ครับ
ไกลตรงนี้
ไกลคือท้องฟ้า
ครับเนี่ยใกล้นี่พุ่มไม้เนี่ย
นะครับ
นะฮะกลางนี่พญานาคพ่นน้ำ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไกลคือท้องฟ้า
อ๋อถ้าเราถ่ายแบบนี้เราใช้หลักแบบนี้เสมอเราจะได้ภาพที่สวยนะครับ
นะฮะ ฮะ ใช่ฮะเนี่ย ฮะใกล้ก็คือ
ดอกไม้
ดอกไม้กลาง
ครับ
แล้วก็ไกลนะฮะ
คือหมายความว่าเราจะต้องกำหนดไว้ก่อนในภาพเราว่าอะไรควรจะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้
ใกล้มีกลางหรือบางทีไปเที่ยวชายหาดเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเราถ่ายภาพ ทะเลกับท้องฟ้า
ครับ
มันก็ดูแล้วมันไม่เห็นมีอะไรขึ้นมา
ใช่ๆ
ต่อไปเอาคนไปยืนที่ชายหาดหน่อยให้เห็นเกาะแก่งหินหน่อย
อือฮึ
เป็นฉากหน้า
ครับ
นะฮะแล้วก็ตัวต่อไปก็ทะเลแล้วก็ฉากหลังก็คือท้องฟ้า
อือฮึ อ๋อ
มีเห็นใกล้เห็นกลางเห็นไกล
เท่านี้
เท่านี้สวย
สวยนะครับ
สวยครับนะฮะ
ครับนี่เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับเคล็ดลับต่อไปครับอาจารย์
ครับ ต้องดูทิศทางของแสงและสีครับ
ดูยังไงครับอันนี้
การถ่ายภาพสมัยโบราณเนี่ยเราถ่ายภาพกันเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยหนู ถ่ายอย่าถ่ายย้อนแสงนะให้ถ่ายตามแสง
ครับ
คือหันหลังให้พระอาทิตย์
อือฮึ
หันหลังให้พระอาทิตย์
ครับ
แล้วถ่ายไปออกมาสวย
ครับผม
นะฮะถ้าถ่ายย้อนแสงเมื่อไหร่ปุ๊บ ภาพมันจะ เขาเรียกว่าภาษาเขาเรียกฟอก นะมันจะพร่า
อือฮึ
สมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีในเรื่องของเลนส์เรื่องอะไรยังไม่พัฒนามาก
ครับ
เขาก็จะไม่ถ่ายย้อนแสงแต่สมัยนี้ก็ถ่ายย้อนแสงได้แล้ว
ครับ
นะเพราะเลนส์เขาได้พัฒนาขึ้นยิ่งเลนส์ใหม่ๆที่มีระบบนาโน coat ด้วยระบบนาโนเนี่ยสามารถถ่ายย้อนแสงได้โดยไม่แสงไม่
ครับผม
flare ไม่ฟุ้ง
อือฮึ
นะครับและการถ่ายในการถ่ายภาพเนี่ยเราต้องดูทิศทางของแสงว่าแสงมันเป็นยังไง
ครับผม
นะฮะ และในอย่างภาพนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างถ่ายยากเพราะอะไรไหมฝั่งหนึ่งแสงเยอะ
อา
แสงสว่างอีกฝั่งหนึ่งแสงมันน้อยมันอยู่ในร่ม
ครับผม
เราต้องพยายามที่จะทำยังไงให้แสงสองข้างนี้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด
อืม
เราก็ต้องมีระบบวัดแสงเข้ามา
ครับผม
แต่กล้องสมัยใหม่เนี่ยมันพัฒนามาก
ครับ
มันสามารถเฉลี่ยแสงให้เราได้เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยตั้งกล้องไปปุ๊บถ่ายเลย
อ๋อ อืม
นะฮะมันก็จะได้เฉลี่ยแสงให้เราได้อย่างนี้นะครับ
ครับผม
หรือบางทีอย่างนี้เหมือนกันอันนี้มันเป็นภาพสี แต่สิ่งของที่เราถ่ายเนี่ยแล้วเมื่อเราเขาเรียกแสงมาด้านนี้ด้านข้างนี่นะฮะ
ครับผม
มานี่นะครับอันไหนที่มันไม่โดนแสงก็จะดำคล้ายๆเป็นรูปขาวดำไป
อือฮึ
นะครับ หรืออย่างนี้เหมือนกันอันนี้เป็นแสงตอนยามเย็นนะครับ นะอันนี้ก็เป็นแสงธรรมชาติ นะกล้องสมัยนี้มันก็พัฒนามาก
อืม ครับ
นะเราไม่ต้องไปยุ่งยากมากในเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ
ครับผม
เราก็สามารถถ่ายได้เลย
ครับ
ครับ
นะครับอ้าวมาถึงเคล็ดลับข้อต่อไปครับอาจารย์
ครับ ใช้แฟลช ในบางโอกาส
ความหมายคือ
ใช้ ความหมายก็คือตาติดแล้วเนี่ยเรามีความเชื่อว่า เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยนะครับ เฉพาะกลางคืนเราต้องใช้แฟลช
ครับ
แต่บางสมัยนี้มันไม่ใช่ละสมัยนี้บางทีกลางวันเราต้องใช้แฟลช
ครับผม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเงี้ยในบรรยากาศคนที่อยู่ในร่ม
อือฮึ
ถ่ายย้อนแสง
ครับ
อะไรเงี้ยเราต้องใช้แฟลช
ครับผม
นะฮะเราต้องใช้แฟลชบ้างในบางโอกาส แต่นี้ในการถ่ายรูปหมู่อย่างนี้สังเกตดูไหมครับจะไม่มีใครหลับตาเลย
ก็ ครับผม
เห็นไหมแล้วเรารอยยิ้มฟันเสมอกันหมดเลย
เพราะอะไรครับเคล็ดลับอยู่ตรงไหนครับอันนี้
ถ้าคุณถ่ายรูปหมู่เยอะๆเนี่ยคุณให้ตัวแบบเนี่ยหลับตาก่อน
ครับ อืมให้หลับตาก่อน
ทุกคนหลับตา ผมนับ1 2 3แล้วลืมตาแล้วพูด14พร้อมๆกันนะครับไรฟันจะได้เท่ากันหมด
อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับที่นอกเหนือนะอาจารย์
น <laughs> อกเหนือครับอย่างผมหลับตาปุ๊บอ้าวทุกคนหลับตานะครับ1
นะแต่ว่า
2 3ลืมตาแล้วพูด14ออกมาสวยมาก
โอ้โหเป็นเคล็ดลับที่ดีมากนะอาจารย์นะ
เราทุกคนจะไม่หลับตาเพราะไปหลับมานานแล้ว
ครับ
เราหลับให้เขาหลับก่อนที่เราจะถ่ายทำแล้ว
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอันหนึ่งงั้นการใช้แฟลชในบางโอกาสก็คือแบบนี้
ครับ
อย่างเนี้ยอย่างน้องคนนี้เหมือนกันอยู่ในร่มเห็นไหมฮะ ข้างนอกสว่าง
ครับผม
อย่างฮะ อย่างนี้ถ้าเราจะใช้วิธีการชดเชยของแสงก็ได้ซึ่งเราจะพูดในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็ใบหน้าน้องจะไม่เห็นเลยเราก็ใช้แฟลชเข้าไปช่วยในเห็นไหมฮะ
อือฮึ อืม
ภาพก็จะชัดขึ้นและแสงข้างในกับแสงข้างนอกจะเท่ากัน
ครับ
นะครับ
แต่บางคนเขาก็บอกว่าพอใช้แฟลชแล้วหน้าเขาดูไม่ธรรมชาติเลย
ไม่ธรรมชาติ ไม่ธรรมชาติแต่ก็จำเป็น
ครับ
บางรูปเราจำเป็นเราจะต้องใช้แฟลชเข้ามาช่วย
เพราะฉะนั้นก็คือเลือกใช้ในบางโอกาส
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับครับผมทีนี้มาถึงเคล็ดลับข้อต่อไปครับอาจารย์
ตรงที่ 9ตั้ง ISO
ครับผม ครับ
ให้ตรงกับสภาวะของแสงหรือตั้ง ISO Auto
ครับ
แต่นี้เราจะต้องตั้งไงถ้าแสงมากเราตั้ง ISO น้อย
ครับผม
แสงน้อยตั้ง ISO เยอะ
อืม
ISO ก็คือเป็นมาตรฐานของความไวในการรับแสง
ครับ
นะครับก็คือสรุปแล้วเนี่ยถ้า ISO น้อยๆ 100 200 300 400เนี่ยถ่ายในที่แสงเยอะๆ
อืม
ถ้า 400 ขึ้นไปปุ๊บให้ถ่ายในที่มืดๆในแสงน้อย
ครับ
400 800 แต่นี้คนเราเนี่ยจะมัวตั้ง
ครับผม
ISO อย่างงู้นอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยมันไม่ทันการ
ครับ
เราตั้ง ISO Auto ไปเลย
อืม
กล้องทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มันจะมีคำว่า ISO Auto แล้วก็คลิกขวา
อือฮึ
yes ไปเลยในกล้องของท่าน
ครับ
นะฮะเราอย่างเงี้ยผมไปถ่ายตอน6 โมงเช้า
ครับ
ตี 5กว่า
อือฮึ
นะฮะที่ทุ่งพระเมรุนะฮะ
ครับ
นะแล้วก็ถ่ายตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่อง ISO
ก็คือตั้ง auto ไว้เลย
ตั้ง auto ไปเลยแล้วกล้องมันก็จะทำงานให้เราเสร็จ
ครับ
เห็นไหมฮะมันจะวัดแสงให้เราเสร็จเรียบร้อยว่าแสงอย่างนี้ต้องใช้ ISO เท่านี้เราไม่ต้องไปคำนวณเองกล้องมันคำนวณให้เราเสร็จเรียบร้อย
ครับ ครับผมอ้าวมาถึงเคล็ดลับสุดท้ายกันแล้วครับนั่นคืออะไรครับอาจารย์
นะครับ ต้องนำกล้องติดตัวไว้อยู่เสมอ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเราจะไปเที่ยวทีค่อยเอากล้องไป
ครับ
จะออกไปทำธุระทีก็เอากล้องไป
อือฮึ
แต่ผม เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นอย่างนี้ครับเวลาไปทำงานก็ต้องเอากล้องไป
พกเอาไว้
เหมือน เราพกโทรศัพท์
โอ้มิน่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มีกล้องถ่ายรูปติดไว้เลยนะ
ครับอันนั้นก็มีกล้องถ่ายรูปเห็นไหมหลายคนขนาดนี้ถ้าเขามีกล้องเขาจะเอากล้องมาถ่ายรูปมากกว่า
ครับ ครับ
นะครับการติดนำกล้องติดตัวไว้เสมอเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างครับ
ครับ
นะฮะคุณอาจจะไปเจอภาพนะฮะเนี่ยบางทีสาวๆสมัยนี้หนุ่มๆสมัยนี้นะครับ เราไปเจอภาพอะไรที่สวยๆเนี่ยเราจะมีเมื่อก่อนเราไปเที่ยวกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราจะเห็นภาพสวยๆว่าโอ้โหเสียดายไม่ได้เอากล้องมา
อืม นะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเสียดายแล้วครับท่านพกกล้องติดตัวไว้ตลอดเวลา
เพราะ ครับผม
นะครับมันก็จะได้ภาพที่คุณประทับใจอย่างยิ่งครับ
ครับผมและนั่นก็เป็น
นะครับ
10 เคล็ดลับในการถ่ายภาพนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะได้นำเคล็ดลับนี้นะครับไปปฏิบัติใช้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสยามเอี่ยมพิชัยฤทธิ์มากๆเลยครับสำหรับการมาแนะนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิคและก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากแขกรับเชิญวิทยากรของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับสุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับรายการเซียนกล้องครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ครับและนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากรายการเซียนกล้องนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปชมรายการหรือไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ www.etvthai.tv ครับวันนี้ครับรายการเซียนกล้องก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ